พอเพียงเหมือนพ่อหลวงรอเก้าเราที่ให้คำแนะนำไว้นะคะคือแต่ว่า
สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาดู
เขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรนะเป็นโอวาทใช่ไหมคะเป็นโอราเป็นโอวาทขององค์พ่อหลวงรอเก้าเนาะ
บ้านสวนแนวสวนเกษตรบนเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาค่ะ
ที่นี่เอ่อปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกดีงามมากค่ะ
ทายสิคะวันนี้ตุ๊กพาทุกท่านมาที่ไหน คงจะทายไม่ถูกเพราะว่าที่ดินบ้านสวนของเรา
ที่ดินตรงนี้ขนาดร้อยห้าสิบตารางวาที่เจ้าของทำสัญญาแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์บริการที่ดินดีงามแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เยอะมากและที่ดินที่เราประกาศขายก็เยอะมากใช่ไหมคะ วันนี้ตุ๊กก็ขอเฉลยเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ตุ๊กพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลองสิบกมเจ็ดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ของเรายังมีที่ดินแนวแบบ อีกหลายที่หลายทำเลซึ่ง แนะนำว่าคุณลูกค้าเข้ามาดูเข้ามาดูตัวอย่างได้นะคะ
ซึ่งอยู่ใกล้กับตัวอำเภอหนองเสือมากๆเลยนะคะห่างเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
เออคุณพี่อยู่วันไหนบ้างอะเผื่อจะมีคนอยากเห็นแบบว่าเป็นเป็นตัวอย่างเป็นโมเดล
และวันนี้แปลงที่เราพามาชมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวตุ๊กจะพาเดินชมค่ะ
อ๋อส่วนมากเอาเป็นว่าส่วนมากจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่าใครแวะเวียน
นี่
มาทางเส้นนี้ก็อยู่ประมาณช่วงกมเจ็ดนะคะหลัง
มาดูเลยนะคะ ปลูกทุกอย่างที่ทานได้นะคะปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ
หลังช่วงกมเจ็ดหนองเสือเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง
กินทุกอย่างที่ปลูกมาดูนะคะพืชผักสวนครัว
ตะวันตก หนองเสือฝั่งตะวันตกนะแปลงนี้ก็จะเป็นมองเข้ามาก็จะเห็นเป็นห้องห้องน่ารักน่ารักคุณลูกค้าขนาดร้อยห้าสิบตารางวา
แล้วก็มีบ่อน้ำด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ รั้วนี่ก็กินได้นะคะกระทงกระถินนี่กินได้หมดนะคะ เพกาอ่า
ถือว่าตรงนี้เป็นโมเดล
ดอกไม้เพิ่มความสวยงามมะเขือเทศเนาะ
คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคุณลูกค้าเรายังมีที่ดินแปลงดีๆแปลงสวยๆเป็นที่ดินแนวบ้านสวนแบบนี้อีกหลายที่ค่ะคุณลูกค้าค่ะและจอมาสบายใจศูนย์หกสอง
ต้นอ้อยนี่ผัก หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนี่ ปลาก็เลี้ยงนะคะนี่
หนึ่งห้าเจ็ดสี่สี่สี่เก้าขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยค่ะ ท่านใดอยากนัดชมที่ดินซื้อที่ดินก็ติดต่อหาตุ๊กได้อ่ะพามาชมตรงต้นกล้วย
จะถ่ายภาพที่ดีกว่าเอาไปลงให้สวยๆแต่ว่า คลาสสิกมากอ่ะ
นี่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 สวยมากสวยมากปุ๊บอ่ากล้วยนี่ก็ต้องปลูกเป็นปีเหมือนกันนะกว่าจะได้กินเนี่ยนี่มีบ่อปลาเล็กๆหลังบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีกระท่อมริมน้ำนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆแต่สวย
เนี่ยค่ะ นี่บรรยากาศท้ายแปลงค่ะ โอ้โห มีทุกอย่างเลยนะคะ มีมะนาว นี่หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดชะอมมะพร้าวกล้วยขนุน โอ้ร้อยห้าสิบตารางวานี่ปลูกอะไรได้เยอะเลยนะ ซึ่งที่ดินแนวบ้านสวนของเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะ หลังทำสัญญาเนี่ยคุณคุณลูกค้าสามารถที่จะเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แบบนี้เลยค่ะ มีขี้เหล็กด้วยอ่าขี้เหล็กนี้ก็ทำกับข้าวได้ นี่มีทั้งต้นถั่วนะคะ มีไหมเอ่อต้นไผ่ด้วยโหหลากหลายจริงๆนะคะมะขามป้อม โอ้นี่นะคะพริกมะเขือฟ้าทะลายโจรมะม่วงต้นแคนะคะ โอ้หลากหลายจริงๆค่ะ วันนี้เราพาเดินรอบหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาเลยนะคะ และด้านหน้านั้นก็เป็นพวกผักพวกเอ่อถั่วนะคะ อืม เราพาเดินรอบเลย เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างหน้ากันบ้างนะคะ ซึ่งที่ดินขนาดแปลงเล็กๆที่เราแบ่งขายนี่เยอะมากนะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้ามั่งเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะคะบอกให้ว่า <laughs> เนี่ย อุโมงค์นี้ต้นอะไรอะคะ อ่า
ชมจันทร์
ชมจันทร์อันนี้ทานไม่ได้เนาะ
ได้ทานได้ครับ
ทานได้เหรอคะ
ทานดอกครับผม
อ๋อ
กับต่ายเป็นยาระบาย
อ๋อ สรุปแล้วทานได้หมดเลยนะเนี่ยไม่ใช่แค่ความสวยงามนะอันนี้เป็นสวนหน้าบ้านนะ มีกระเจี๊ยบเขียวด้วยนะคะมีโอคุระ เนาะคนญี่ปุ่นชอบมากเลย นะคะ นี่ ถั่วฝักยาว หอมกระเทียมผักกาดผักบุ้งนะ โอ้โหสวยงามมาก คะน้านะคะ บวบ นี่อันนี้รั้วหน้าบ้านนะคะ ที่จริงร้อยห้าสิบตารางวาพอเราใช้ประโยชน์จริงๆมันก็ทำอะไรได้เยอะเนาะ และที่ดินของเราย่านเนี้ยก็เยอะมากนะคะที่ดินแนวสวนเกษตรที่ดินที่มีบ่อน้ำ นะ นี่มาดูบวบใกล้ๆ นี่เลยนะคะ สวยมาก นี่ตุ๊กพาเดินดูรอบๆนะคะบรรยากาศ โอ้โห นี่แค่ร้อยห้าสิบตารางวาก็เดินจนเหนื่อยเลยนะถ้าหนึ่งไร่จะขนาดไหนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ บนเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยเราสามารถปลูกบ้านขนาดเล็กๆประมาณนี้ได้ถึงสิบหกหลังแต่เนี้ยร้อยห้าสิบตารางวาซึ่งเราแบ่งสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของบ้าน กระท่อมปลายนาริมน้ำนะคะหรือว่ากระท่อมที่พักผ่อนแล้วก็สระน้ำสัดส่วนของการปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกพืชผักสมุนไพรเนี่ยเห็นไหม แบ่งสัดส่วนปลูกได้หลายอย่างเลยนะคะท่านใดอยากได้ที่ดินแบ่งขายนะคะติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะครั้งหน้าตุ๊กจะพาไปอัปเดตบรรยากาศของการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไหนนั้นจะได้ไม่พลาดนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ